ว้าว <laughs> เฮ็ดเสียงก่อนค่ะ <laughs> ให้มันคือ หวัดดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิก พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บเห็ดหูหนูอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็ได้ หาเห็ดนางรมบ่พ้อพ้อแต่หูหนูค่ะตอนนี้ก็เลยเก็บไปก่อน เปื่อยแล้วจ้าบ่เอา เบิ่งจ้าเพิ่นถูกลมหลาย เพิ่นก็เลยแห้ง ข้อยหาเห็ดนางรมบ่พ้ออีกพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งขอนไม้ก็หลายหลายเด้อค่ะ ล้มเต็มป่าอยู่ หักเต็มป่าล้มเต็มป่าแต่ว่า ย่างเบิ่งขอนใดขอนใดก็บ่พ้อเห็ดนางรม ก็เลยได้เก็บตั้งแต่หูหนูนี่ล่ะจ้าอย่าว่ากันเด้อค่ะ หมู่นี่เพิ่นโอ๊ยโทษทีจ้ะตำโทรศัพท์เพิ่นใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นถูกน้ำเพิ่นชื้น เพิ่นเด้งค่ะแล้วเบิ่งนะคะพุ่นน่ะเด้งๆทั้งนั้นเลย จั่งใดยายแอ๋วก็ได้เข้ามาย่างในป่าใหญ่มาไกลแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดหยังที่กินได้เก็บได้ยายแอ๋วก็สิเก็บหมดแล้วเด้อค่ะ มักหลาย กำลังงามค่ะพี่น้องกำลังดีเลยเนี่ยแบบเนี้ยยายแอ๋วมัก เอางาไม้หลุด <laughs> หลุดใส่ แขน คือน้อยแท้ เอาก็ได้ เบิ่งนี่จ้ะพี่น้องพ้ออยู่จ้ะเห็ดนางรมนะ พ้ออยู่ส่ำนี้ล่ะตอนนี้ก็ได้บ่เก็บเด้อค่ะปล่อยไว้หั่นล่ะ หน่อยโพด พอกระเทินหาเพิ่นได้แพร่ลูกแพร่หลานต่อไปอีกอันนี้ก็เห็ดอิโนกิจ้ะ ก็น้อยอีกละบ่เก็บจ้ะค่อยพ้อหูช้างแล้วจ้ะพี่น้องแล้วเบิ่ง จากกองนั่นล่ะจ้ะ เพิ่นอยู่ในป่าใหญ่แล้วแล้วบัดนี้อันแถวนี้น่ะจ้ะเพิ่นสะอาดสะอ้านอยู่ข่อยก็เลยเก็บเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งจ้ะพี่น้องกำลังพอดีให้แม่ยายแอ๋ว ส่ำเนี่ยจ้ะเพิ่นบ่เต่งตึงหลาย อันนั้นน้อยอยู่ค่ะถึงเพิ่นสิ บ่เต่งตึงเก็บบ่มันแต่ว่าข่อยก็มักแบบนี้จ้ะพี่น้องตามที่ข่อยเคยลงคลิปไปแล้วค่ะข่อยมักกินจั่งซี้ ข่อยว่ารสชาติเพิ่นดีกว่ากัน อันกวนที่เพิ่นเด้งๆนะจ้ะพี่น้องก็แล้วแต่ผู้มักนะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้แฮ่งดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่ง อุ้ย ขิงเงีย <laughs> นี่จ้ะใหญ่ๆค่ะหูช้าง พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอันนี้นะมันยายแอวหัวถึกจ้ะแล้วเบิ่งมันข่อยมาพ้ออีหยังอยู่นี่นะอยู่ขอนนี่เนี่ยแล้วเบิ่งดูจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะเปรียบเทียบใส่มือมันยายแอว ปาด วีวีเวิบวีเวิบหูสั่งแล้วค่ะเนี่ยแล้วเบิ่งนะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เบิ่งนะค่ะเต็มขอนแล้วโลดเพิ่นวางอยู่อยู่อั่นอยู่อั่นใต้ขี้ดินบ่แม่นอยู่เทิงขี้ดินเพิ่นวางอยู่ขี้ดินนะพี่น้องอยู่หม้องใบไม้หลายๆนะเพิ่นชื้นบัดนี้ข่อยเลยยกเพิ่นขึ้นมาซันไว้หม้องต้นไม้ง่าไม้นี่ ก็เลยมาถ่ายรูปเอาเพิ่นถ่ายวิดีโอเพิ่นก็สะอ่อนหลายพี่น้องแล้วเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ บัดที่นี่ก็มาเก็บกันเลยจ้าแม่ใหญ่แอ๋วก็สิเก็บกันเด้อค่ะอุ้ยแล้วเบิ่ง อันนี้แห้งพอดีอยู่ทั้งหลังโทษทีจ้ะ เดี๋ยวบ่เห็น นี่จ้าพี่น้องมาเก็บนำกันเลยค่ะ หูหนูหูช้าง ป่านี่ติดหนทางคัก อัน <laughs> พ่อใหญ่อันหนึ่งเลาปั่นจักรยานเลาเมื่อยจั่งใดบุเสียงเลาว่าเออว่าซั่นว่างั้นพี่น้อง อันนี้เอาได้บ่เนี่ยซะเบิ่งดูใหญ่แท้ล่ะป๊าดมันใหญ่แท้หูเนี่ย โอ้หูเดียวสองหูป๊าดเอาไว้ก่อนค่ะเอาไว้ก่อน <laughs> อืมอันนี้เปื่อยบ่เอาดอก มื้อนี้เพิ่นก็ทรงเปื่อยๆเพราะว่าเพิ่นอยู่ติดกับใบไม้อยู่กับขี้ดินเนาะพี่น้องก็ยกเพิ่นขึ้นมาจ้ะ อันนี้เด้อซั่นน่ะเอาได้บ่เอาได้อยู่ค่ะ เอาข่อยเมียบ้านนำแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเบิ่งดูพี่น้องเด้อเบิ่งงามๆจ้ะ โอ้ยงามงามหลาย หยุม โอ้ยหยุม หยุมเลยค่ะหยุมหยุมโอ๊ยเหี่ย โอ๊ยเดี๋ยวจั่งสินำเก็บเอาค่ะ มาพี่น้องมาหยุมเอาหูช้างกอนี่นำแม่ยายแอ๋วหัวเถิกเด้อจ้ะ ว้าว <laughs> เฮ็ดเสียงก่อนค่ะ <laughs> ให้มันคือ <laughs> เพราะว่า แล้วเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องพวกเจ้าว่าสิบ่ให้ข้อยเอิ้นหูช้างได้จั่งใดเนาะค่ะแล้วเบิ่งแหน่ ก่อใหญ่ก่องามแต่แล้วเบิ่งข้อยจัดจัดฉากคือบาดมันพี่น้องโอ้ยแดดออกงามพอดี นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ งามบ่ค่ะ ถูกแสงแดดตั้งแต่งามเนาะค่ะหูช้าง ก่อบักใหญ่เลย งามหลายจ้ะ ข้อยก็สิเก็บเอาเท่านี้ล่ะจ้าขอนนี่ก็ได้พี่น้อง อันนั้นทรงเพิ่นสิเปื่อยๆบ่เปื่อยบ่น่ะหึสิบ่ว่าบ่เปื่อยดอกพี่น้องสิเบิ่งดูเปื่อยอยู่บ่หึ คือทรงเปื่อยแล้วหวา เอาลองเอาไปเบิ่งอันหนึ่งก็ได้ คันว่ามาถ่ายทางนี้อยากได้เสียง งามๆจั่งซี้ก็โทรศัพท์ก็บังก็เป็นเงาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้ายายแอ๋วกำลังสิเมียบ้านบัดนี้ ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่ง ขอนเห็ดนางลมที่ยายแอ๋วมาพ้อเพิ่น ตอนที่เพิ่นอาวุโสแล้วนะจ้าแล้วเบิ่งหาเที่ยมีอีกก็บ่มีดอกจ้าเพิ่นคือสิพากันพักผ่อนแล้วล่ะปีนี้ก็ได้ หมายถึงว่าหน้านี้ของเพิ่นนะจ้า จักสิว่าจั่งใดข้อยก็เว้าบ่ถูก บัดทีนี้ยายแอ๋วก็คือสิได้มาขอลำลาพ่อแม่พี่น้องเมียบ้านกันเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อที่พากันมาเป็นกำลังแรงใจให้ยายแอ๋วหัวเถิกๆตลอดมา ขอให้พากันโชคดีมีความสุขตลอดไปเด้อจ้าพี่น้องจึงพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ